สนใจ G Card นะฮะโอ้โห หลายคนชอบมากนะ เห็น G Card แล้วอยากช็อปบ้าง อยากถือไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะฮะนะ bigbot by Big Om ครับ โอเค เรามาพูดถึง G Card กันโดยพิเศษเลยเพราะว่าถามกันมาเยอะคุณโอมครับอยากได้เนี่ย เพราะว่าเอาไปไหนก็ได้ที่มีรับบัตร Mastercard นะฮะคุณจะไปทานข้าว คุณจะไปช้อปปิ้งนะฮะคุณจะไปพักอ้างแรมที่ไหนก็ตามบัตรนี้ก็ใช้ได้ทั่วโลกนะฮะทีนี้ผมก็เคยย้ำแล้วนะครับว่าบัตรนี้เราไม่ได้เอาเงินของเราไปใช้ เช่น คุณจะไปช้อปปิ้งที่ไหนสักแห่งหนึ่งคุณก็ไม่จำเป็นต้องเอาเงินของคุณเติมเข้าไปในนี้ เพราะว่าในนี้เราจะใช้เงินที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจของเรากับ Big Point เท่านั้น เอ้ย bigbot เท่านั้นนะฮะ ซึ่งเงินอะไรบ้างที่เข้าบัตรนี้นะฮะ วันนี้เวลาเราเป็นเจ้าของ bigbot ใช่ไหมฮะจำได้ไหมครับ เรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ bigbot ประชาสัมพันธ์ลิงก์ให้เพื่อนๆรู้จัก bigbot แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะเข้ามาที่ bigbot นะครับ bigbot จะทำหน้าที่ปิดการขายกับเรา คือขายตัวมันเอง เพราะเราขาย bigbot นะครับ แล้วก็พอถูกขายออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดรายได้ทันที 600 Big Point 600 Big Point เนี่ยก็จะเป็นคะแนนนะครับที่เกิดขึ้นในระบบเราสามารถดูได้เลย และ Big Point ตัวนี้เนี่ยคุณยังสามารถเอาไปซื้อสินค้าในตลาดใหญ่ของ bigbot ได้อีกที่ชื่อว่า Big Market ซึ่ง Big Market เนี่ยจะมีสินค้ามากมาย เรานี่แหละเป็นเจ้าของ แต่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะ bigbot AI ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลย เรามีหน้าที่รอรับ Big Point อย่างเดียวนะครับ นี่คือ Big Point ทีนี้ถ้าเกิด Big Point เนี่ยเราไม่ซื้อใน Big Market แล้วเราซื้อพอแล้ว แล้วมันเหลือ หรือเราต้องการที่จะโอน Big Point ทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่บัตรนี้ เราก็สามารถโอน Big Point เข้าสู่ G Card ได้เลย เช่น คุณอยากต้องการโอนเข้าไป 2,000 คุณก็โอนเข้าไป 2,000 2,000 นี้พอโอนเข้าไปเสร็จนะครับมันจะมีรายละเอียดแจ้ง AI จะเป็นคนแจ้งคุณเรียบร้อยนี่แหละครับ การเป็นเจ้าของ AI มันดีแบบนี้ AI ก็จะช่วยเราว่าเอ้ยตอนนี้โอนเงินแล้วนะจ่ายค่านู้นค่านี้ค่านั้น พอเราเอาไปช้อปปิ้ง AI ก็จะทำการแจ้งเราตลอดครับว่าโอ้ตอนนี้คุณช้อปปิ้งแล้วเหลือเท่านี้บาทนะครับหรือถ้าโอนเข้าไปแล้วหลายคนบอกว่าคุณโอมครับอยากได้เป็นเงินมากกว่า เพราะว่าร้อนเงินอยู่นะครับคุณก็สามารถโอนตัวนี้นะฮะเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับมีวิธีอยู่นะครับหรือเช่นเพื่อนคุณไปเที่ยวต่างจังหวัด ปรากฏว่าจะไปพักอ้างแรมนะที่พักที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่เงินในบัตรไม่พอ เงินในบัตรไม่พอเราก็สามารถโอนเงินจากในบัตรนี้ ไปสู่บัตรเพื่อนได้เพื่อนก็เอาไปรูดได้เลย นี่แหละครับ G card ที่ผมบอกว่าถ้าใครมี G card นี่สบายเลยโอ้ที่มีถามมาด้วยนะครับว่าปั๊มน้ำมันสามารถใช้ได้เลยโอ้โหหลายคนนี่ตอนนี้เวลาเดินทางไปไหนก็รูดด้วยใบนี้ ทีนี้ Big Point ก็สร้างเรื่อยๆนะฮะคุณเป็นเจ้าของ bigbot หรือยังรีบเป็นนะ